Learning East ชวนเด็กๆเรียนจีน ตอน ใบหน้าของฉัน
我的脸。
ร่างกายของเราประกอบด้วยอวัยวะต่างๆ ทั้งอวัยวะภายนอกและภายใน ที่ทำงานร่วมกันผ่านกลไกแสนมหัศจรรย์ เพื่อให้เราทุกคนดำรงชีวิตอย่างราบรื่น บนใบหน้าของเรา ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ใช้แสดงอารมณ์ความรู้สึก ก็ประกอบไปด้วยอวัยวะเล็กๆ ที่ทำหน้าที่แตกต่างกัน เริ่มจาก ตา
眼睛，眼睛。
อวัยวะสำคัญที่ทำหน้าที่ในการมองเห็น หู
耳朵。
อวัยวะที่มาพร้อมกันถึงสองข้าง ทำให้เราได้ยินเสียงต่างๆรอบตัว จมูก
鼻子，鼻子。
อวัยวะที่ใช้ในการดมกลิ่น เวลาเป็นหวัด เด็กๆอาจรู้สึกว่ารสชาติอาหารไม่อร่อยเหมือนเดิม ก็เพราะจมูกของเรารับกลิ่นได้น้อยลงนั่นเองจ้า และสุดท้าย ปาก
嘴巴，嘴巴。
อวัยวะที่น้องๆใช้สำหรับกินไอศครีมและขนมอร่อยๆไงละจ้า ก่อนจากกันวันนี้เราลองมาทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับอวัยวะบนใบหน้ากันอีกรอบนะคะ ตา
眼睛，
หู
耳朵，
จมูก
鼻子，
ปาก
嘴巴。
ติดตามข่าวสารและความรู้ภาษาจีนสำหรับเด็กเล็ก สองถึงสิบสอง ปี อย่าลืมกด subscribe Learning East Chinese Education Center YouTube Channel นะจ๊ะเด็กๆ แล้วเจอกันจ้า ใจเจียน